สวัสดีครับเตวิชครับผม
โบค่ะ
ง่ายกินง่ายถ่ายคล่องครับผม
ถ่ายคล่อง เจอกันอีกแล
วัน้นี้มาถึงวันที่เราจะทำเมนูอาหารว่างกันละครับแซนด์วิชโรลพริกเผาหมูหยองแต่วันนี้เนี่ยเราจะทำมาในรูปแบบที่หน้าตาไม่เหมือนเดิมและซ้ำใครอีกต่อไปเพราะว่าเราเป็นคน
ว
hip hip
ฮิปโป
hipster hipster
เรามาที่วัตถุดิบกันเลยดีกว่า และนางเอกของเราวันนี้
อ่า
น้ำพริกเผาแม่ประนอม ดูตั้งใจมากเลยดูตั้งใจมากตบ
เส้นดี
ถามว่าเจ็บไหม
ก็เราถามเก้าอี้เจ็บไหมลูก
อุปกรณ์สำคัญที่น้องหมิวเตรียมมาวันนี้
เขาเอิ่นว่าเสือญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมักเอามาเฮ็ดซูชิ
เรามาเริ่มทำกันดีกว่าอย่างแรกเลยต้องเอาขนมปังเนี่ยไปรีดเราจะรีดด้วยอุปกรณ์การรีดของเรานะครับ
บ้างละจันบ้าง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ เริ่มเลย
ใส่คนบะแมนเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้มันเป็นยังไงบ้างซาร่า
ซาร่า
มันสนุกไหมล่ะ
มันสนุกมากเลย
โอ้ย
ต่อไปครับเราก็ผสมพริกเผากับ
กับหมองอยู่
หมูหยอง
ชอบใส่
เยอะเหรอ
ชอบใส่เยอะๆเลยใส่
ไปหมดเลยใส่ไปเลย
จริงเหรอ
หมดเลยใส่หมดเลย
พริกเผาตามแม่ประนอม
น่ากินมากหอมมาก
แน่นอนแน่นอน อยู่บ้านนี่ทำกับข้าวไหมคะพี่
ใช่ครับผมเป็นพ่อครัวครับผมแล้วก็
เหรอ ผู้ชายอบอุ่นนี่
ใช่ใครสนใจก็ 089 2 พอเราได้ส่วนผสมระหว่างหมูหยองกับพริกเผาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว ได้
เราก็นำไปทาบนขนมปัง ซูชิของเราจะไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันจะเป็นรูปสัตว์เราใช้ไส้กรอกตัดหัวตัดท้าย
ตัดหัว จะบ้าเหรอก็หมายถึงไส้กรอก
ไม่ใช่ จากนั้นนะครับเราก็ตัดไส้กรอกเป็นแนวยาวอย่างนี้
แบบ
แล้วก็ไส้กรอกบาง นี่ไง
เรา
หลังจากนั้นขั้นตอนสำคัญน้องโบจัดไป
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุน
เฮ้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 
ชูมือขึ้นโบกไปมาเอ้ย
ได้ไหม
ไม่ห้ามแล้วยังจะเล่นต่ออีก ตัดเลย ตัดเลย
ดูว่ามันเป็นไหม1 2 3ได้แล้ว และแล้วเราก็ได้แซนด์วิชโรลพริกเผาหมูหยองหน้าหมี มาแล้ว